อยากให้หน้าตัวเองดูมีมิติขึ้นนะครับจมูกเรามันก็จะดูแบบแบนไป อยากให้ปลายมันดูโด่งขึ้น สวัสดีครับ ชื่อดิวนะครับธัญการอินทราวุฒิครับถามว่าทำไมถึงอยากเสริมจมูกก็เพราะว่าอยากให้หน้าตัวเองดูมีมิติขึ้นนะครับ อย่างเวลาถ่ายรูปมุมข้างเนี่ยจมูกเรามันก็จะดูแบบแบนไปอย่างนี้ครับ ก็เลยอยากเสริมทำให้มันถ่ายรูปออกมาดูดีขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้ครับ ตรงจมูกที่อยากได้ก็ดิวก็อยากได้ประมาณแบบอยากให้ปลายมันดูโด่งขึ้นนิดนึงแล้วก็มีสันเพิ่มครับผมหาข้อมูลมาจากตามเพจตามในเน็ตนะครับแล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาบ้างครับก็เลยรู้จัก ALIST CLINIC ที่นี่ครับที่ตัดสินใจเลือกใช้บริการที่ ALIST CLINIC เพราะว่ามีรีวิวที่แบบเราสามารถหาอ่านได้ครับแล้วก็คลินิกดูมีความน่าเชื่อถือด้วยครับ
ปัญหาที่คุณหมอเห็นตอนนี้ก็คือ 1 ฐานจมูกกว้างเนาะ2จมูกสั้นนิดนึง 3 แล้วก็ตรงขาจมูกเนี่ยค่อนข้างสั้น เดี๋ยววันนี้เทคนิคที่คุณหมอจะทำนะฮะ ตรงนี้ที่มันกว้างเดี๋ยวคุณหมอจะตะไบเพิ่ม ตะไบให้มัน smooth ขึ้นเวลาใส่ซิลิโคนสอดเข้าไปนะมันจะได้แนบสนิท 2 คุณหมอจะทำการ interdome interdome ก็คือจัดเรียงจมูกส่วนปลาย เพื่อให้ตรงปลายเนี่ยมันดูเรียวเล็กลง ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวคุณหมอจะให้ดูทรงจมูกก่อน ถ้ารู้สึกมันโด่งไปแข็งไปบอกได้เลย เราพยายามจะแก้ให้เสร็จภายในครั้งเดียว เนาะ ถ้าโอเคเสร็จปุ๊บถึงจะเย็บปิด คุณหมอจะใช้เป็นซิลิโคนเบอร์ S เนาะ แล้วก็เทคนิคคือจะใช้เป็นการตะไบแล้วก็ interdome แล้วก็ทำเป็น triple lock ก็คือลดของการเบี้ยวเอียง ล็อกด้านบน ด้านข้างแล้วก็ล็อกตรงปลายให้ปลายมันมีความพุ่งขึ้นนิดนึง
ที่คุณหมอให้ดูตอนทำแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันดูมีมิติมากขึ้นครับว่าแบบปลายก็จะพุ่งขึ้นแล้วก็สันก็จะโด่งขึ้นครับผมถ้าถามว่าพอใจไหมก็คือรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยครับแบบเพราะคุณหมอจะให้เช็คดูตลอดเลยตอนทำว่าแบบโอเคหรือยังตรงตามเล็บไหมแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาคลินิกที่อยากจะเสริมจมูกนะครับดิวก็แนะนำเป็นคลินิกนี้เลยก็เพราะว่าคุณหมอกับพี่ๆเขาก็จะดูแลเราดีมากเลยครับเขาก็จะให้คำแนะนำเราตลอดเลยตั้งแต่แบบตอนเข้ามาปรึกษาตอนระหว่างทำแล้วก็หลังทำเขาก็จะบริการเราดีมากเลยครับก็ฝาก ALIST CLINIC ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับทุกคนเลยครับ
A-Choice for yourself.